สวัสดีครับ เวลาเข้าเที่ยงแล้วนะครับ เที่ยง มื้อเที่ยงวันนี้ครับ โลโกโมโก้นะครับผม อาหาร ฮาวายนะครับ แบตใกล้จะหมดแล้วครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะครับ แล้วก็มีไข่ดาวนะครับ แล้วก็มีแฮมเบอร์เกอร์ครับ ก็มะเขือเทศ ข้างล่างจะเป็นข้าวครับ กินแล้วครับ
成長していく選手ですよね。
4:24นะครับ <coughs> ผมจะออกไป <coughs> แดดแรงมวกนะครับ โอ้มืดตื้อๆนี่ละกัน ไปส่งพี่ชายที่ สุวรรณภูมิ นะครับ เห็นไหมครับ เพิ่งกลับมานะครับ เพิ่งกลับมาแล้วก็จะไปไหนต่อครับ เพิ่งกลับมาจากปากีสถาน แล้วก็จะไปไหนต่อครับ
กลับไปที่เดิม
กลับไปที่ปากีอีกนะครับผม <laughs> โอเค let's go นะครับ let's go ส่งเรียบร้อยแล้วครับผม กำลังจะกลับบ้านครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ชิลๆนะครับสำหรับผมนะ <laughs> ก็ใน วิดีโอก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เป็นวันอาทิตย์ธรรมดาสบายๆ มื้อเย็นนะครับผมกินไปแล้วนะครับผมเองไม่ได้ถ่าย ผมกินมื้อเย็นไปตอนบ่าย 3อะครับ <laughs> พอดีที่บ้านเขาสั่งพิซซ่ามานะครับ พิซซ่า The Pizza Company ครับ 11 12 นะครับ เขาสั่งมาไว้แล้วก็ กินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ มื้อเย็นวันนี้นะครับ แต่อาจจะมีมื้อค่ำ ไม่แน่นะครับ อาจจะมีมื้อค่ำของวันนี้ครับ เดี๋ยว ดูกันละกันนะครับ โอเคครับกับขับกลับบ้านกับขับบ้านกับ เจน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  เจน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  เจนเย้ ตบมืออะไรรู้ปะครับ ตอนนี้ กี่โมง <laughs> ทุ่มครึ่งของวันที่27นะครับ 4,000 subscribe แล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ก็พยายามนะครับให้ได้ 5,000 ภายในสิ้นปีนี้ครับ อันนี้คือเป้าหมายของผมใหม่นะครับผม แล้วก็วันนี้ครับในที่สุด เวลา นั้นมาถึงแล้ว บึ้ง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  ไม่ใช่นะครับผมยังไม่ได้ซื้อนะครับโอ้มืดหน่อยนะครับเพราะว่าพอดีผมไปติดไฟ ดวงนี้ แต่ก่อนมีแค่ดวงนี้นะครับตอนนี้มี 2ดวงแล้วแล้วก็ดวงนี้ ก็เอามาจากตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ตรงนู้น ตรงนู้นนะครับมันก็เลยมืดนะครับฝั่งนี้มืดนะครับฝั่งนี้สว่างหน่อยแล้วก็มี ไอ้นี่อยู่ก็เลย ไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องนั้น พอดีผมไปซื้อหนังสือ PlayStation บ้าเนาะ มาจากร้านหนังสือคิโนคุนิยะ คิโนคุนิยะ คิโนคุนิยะถ้าหาซื้อหนังสือญี่ปุ่นนะครับมีอยู่2ที่ครับที่อิเซตันที่1นะครับแล้วก็ที่เอ็มคอเทียอีกที่หนึ่งครับ จะหาซื้อหนังสือ ญี่ปุ่นได้นะครับผมไปซื้อมาครับผม PlayStation ศึกษาก่อนเอาไว้ศึกษาก่อนนะครับผม งงครับงงมากแต่ว่าตอนอันนี้ของเดือน คือผมเอาเดือนเก่าๆมาดูนะครับอันนี้ของตุลามา ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโฆษณา BR นะครับแล้วก็มี มีเกมเกมหนึ่งน่าสนใจครับ เขาบอกว่า วันที่8ป่ะวันที่8หรือวันที่18เนี่ยนะครับ ของธันวาคมจะมีเกมนี้ออกมานะครับ ริวครับริว นะครับ Winning Eleven Winning Eleven มัน Pro Evolution ของประเทศอื่นป่ะ Pro Evolution เปล่าไม่แน่ใจนะไม่มั่วนะครับ 2017 ก็ออกมาแล้ว Final Fantasy ก็จะออกใช่ไหมครับ จะออกมา ก็มีรายการเขียนอยู่นะครับผมนี่ที่ผมต้องการวันที่8ธันวานะครับ วันที่ผมต้องพาสุนัขผมเนี่ยไปหาหมอ ฉีดยาอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ประจำคืออะไรนะ3 เดือนทีหนึ่งอะครับ วันเดียวกันเลยครับ นี่ครับริว จากเซกานะครับ น่าสนใจครับ น่าสนใจนะครับ มีทาเกชิด้วยนะครับ มีทาเกชิด้วย ไม่รู้ประเทศไทยจะมีขายหรือเปล่านะครับ แต่ว่า น่าสนใจ แล้วก็เรื่อง PlayStation 4 Pro ก็มีนะครับ แล้วก็ Slim ก็มีอยู่นะครับ แบบเป็นรีวิวอยู่ ผมก็อ่านดูอยู่นะครับ รู้สึกจะ Pro จะเร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้น เท่าตัวมั้ง ถ้า Play ธรรมดามันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ300ถ้า Pro จะเป็น600อันนี้ผมมั่วนะครับ ผมไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้เรื่องแต่เอาความที่เขาเขียนมาบอกเล่าให้ฟัง <laughs> ประมาณนี้นะครับ อันนี้สนุกหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อแต่ไอ้นี่มันเป็น เดือน3นี่หว่า เดือน3ปีหน้านะครับ Horizon ก็น่าสนนะครับ ภาพสวยดี โอเค วันนี้สั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณมากสำหรับ ผู้ติดตามนะครับ 4,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพยายามให้ได้ 5,000 ไปภายในสิ้นปีนี้จะทันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ จะพยายามครับ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีกับหมูทดลองครับ Bye thank you.